ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องพุทโธนี่เพิ่นมาทำพิธีเนาะครับท่านผู้ชม มาทำพิธีสวดทรงดวงวิญญาณอยู่ที่สื่อสารสุสานครับสุสานเจกสุสานจีนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ตกค้าง ที่ยังบ่ทันได้ไปผุดไปเกิดล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่สำคัญครับ ที่สำคัญ มีผีเจกผีจีนล่ะครับมาบอกเลข3ตัวน้องพุทโธ แล้วก็2ตัวล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่1เมษายนพศ2566นี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงนี้สิพาเดินทาง ไปหาน้องพุทโธครับก็อยู่ทั้งพุ่นละครับพุ่นกลางเต็นท์อยู่ทั้งพุ่นนะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับ โอ้เป็นสุสานเจกครับกำลังเคยเห็นนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ อันเป็นเบิ้นโพนนี่ เป็นศพครับหลุมศพเนาะครับท่านผู้ชมเนาะหลุมศพคนตาย ที่ยังบ่ทันได้เผาล่ะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ กว้างใหญ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงสิพาไปสอบถามตัวเลข ของน้องพุทโธครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราตรงนั้นไปเด้อครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมเนาะกะ น้องพุทโธกะ ยืนอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ มาถามน้องพุทโธกันครับน้องพุทโธครับมาอีหยังครับนี่ครับนี่
เออมันมาจับให้ทำบุญให้ผีครับ
มาทำบุญให้ผี
ครับ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาทำบุญให้ผี
ครับจับดวงวิญญาณครับ
จับดวงวิญญาณ
ครับให้ดวงวิญญาณผีบ่ได้ไปผุดไปเกิดครับ
โอ้ครับ
ก็ให้ไปผุดไปเกิดครับ
โอ้ครับ จังไรอีกครับน้องพุทโธ
บัดนี้ผมก็เลยจะมาจับดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้แหละครับ
จับแล้วหรอบ่ครับนี่
ยังครับ
จับยังพอแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
มากับไผล่ะครับน้องพุทโธเนี่ย
มากับทีมงานครับ
มากับทีมงาน
ครับ
โอ้มากันหลายคนนะครับอู้ครับศาลาตั้งหลังคนโอ้เต้นเต้นนะครับเต้นตั้งหลังคนล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นยังไงล่ะครับน้องพุทโธ
กะผีเต็มเลยครับ
ฮะ
ผีเต็มเลยครับ
ผีเต็มเลย
ครับ
โอ้ครับผมผีเต็มเลยผีเจ๊กบ่ครับน้องพุทโธ
ครับ
ผีคนไทยมีบ่
บ่มีครับ
มีแต่ผีเจ๊กผีจีนเนาะ
ครับ
ครับผมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เว้าสู่ FC ฟังนะครับน้องพุทโธเป็นจังไดเรื่องราว
ยังเล่าครับ
ครับผม
กะผมกะนั่งจับดวงวิญญาณครับ
นั่งหาจับเอาเลย
ครับ
ครับผม
ดวงวิญญาณที่ว่าไรไปผุดไปเกิดกะจับแล้วก็ทำบุญกุศลให้ครับ
ทำบุญ
ครับ
ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ
ครับ
ครับผมครับผมโอ้สาธุสาธุครับท่านผู้ชมเนาะเป็นบุญเป็นกุศลเนาะครับท่านผู้ชม น้องพุทโธเพิ่นก็เป็น คนที่มีเส้นกับเรื่องสิ่งลี้ลับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หลายบ่ครับดวงวิญญาณ
ครับหลายครับ
เนาะหลายแห่งครับท่านผู้ชมเนาะ ครับจังไดอีกครับบาดนี้
บาดนี้ครับ คนไทยบ่มีจักคนเลยครับ
ครับผม
มีแต่คนเจ๊กครับ
มีแต่คนเจ๊ก
ครับ
ครับผม
หม้องนี้บ่มีคนไทยครับ
ครับผม
บาดทีนี้ผมก็จับครับ
ครับ
จับแล้วบาดทีนี้ผมก็ เฮ็ดส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่นก็ ขึ้นฟ้าไปเลยครับ
ขึ้นทั้งฟ้าไปเลย
ครับ
อู้สาธุสาธุเนาะครับ FC เนาะ สั่งเป็นบุญวาสนาเนาะครับอันนี้เป็นสุสานเจกครับท่านผู้ชมเนาะหมองฝังศพ คนเจกคนจีนล่ะครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราตรงบ่ได้มีเจตนาสิมาลบหลู่ครับก็ขอโทษขออภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางครับท่านผู้ชมเนาะมาติดตามน้องพุทโธกับทีมงานเพิ่นครับท่านผู้ชมเนาะ พุ่นทางหลังพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้เลขอยู่บ่ล่ะครับน้องพุทโธได้เลขบ่
ได้ครับ
ได้อยู่
ครับ
โอ้ครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่1เมษายนแม่นบ่ครับ
ครับ
ครับผมงวดวันที่1เมษายนพศ2566ครับก็บ่ผิดหวังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็บ่ผิดหวังได้เลขมานำครับ
ครับ
ไผล่ะมาบอกครับน้องพุทโธ
ผีครับ
ผี
ผีครับ ผีเจ๊กผีจีนนั่นล่ะครับ
ผีเจ๊กผีจีนเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่นะเนาะ
ครับ
ครับผมครับผมท่านผู้ชมเนาะ
บอกสองโตสามโตครับ
บอกทั้งสองตัวทั้งสามตัวเลย
ครับ
ครับผม บอกตัวไหนล่ะครับน้องพุทโธ
เลขครับ
ครับผม
จากผมเมื่อก่อนที่ผมจะจับอะครับ
ครับผม
ก็มีผีเจ๊กคนหนึ่งครับ
ครับ
มันบอกว่าขอใจมากเลยนะ ว่าจั่งซี้ครับ
ขอบใจมากเลยนะ
ครับ
เพิ่นเว้าไทยได้บ่
ครับ
ครับผมครับผม ครับเพิ่นบอกตัวไหนล่ะน้องพุทโธเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
เพิ่นบอกว่าจะให้เลขครับเป็นค่าตอบแทนที่ปลดปล่อยเพิ่นครับ
ครับผม
เพิ่นจะให้เลขสองตัวครับ
ครับผม
เลขสองตัวก็54ครับ
เลขสองตัว54
ครับ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นก็บอกทั้งสองตัวสามตัวเลยครับ
ครับผม
เลขสามตัวก็423ครับ
423
ครับ
ครับผมเลขสามตัวนี่423เนาะ
ครับ
เลขสองตัว 54ครับผมครับผมท่านผู้ชมโอ้ครับ
ครับ
ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ เนาะงวดวันที่1เมษายนครับผมจังไดอีกครับน้องพุทโธบาดนี้
แล้วเพิ่นก็ย่างหายแวบไปเลยครับ ขึ้นฟ้าไปเลยครับ
หายแวบ ขึ้นฟ้าเลย
ครับ
โอ้ครับจับดวงวิญญาณได้หลายบ่ล่ะครับน้องพุทโธ
ได้หลายครับ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
20 30นี่ล่ะครับ
40 30เลย
ครับ
ครับผมโอ้ถือว่าหลายหลายหลายดวงวิญญาณที่เพิ่นบ่ได้ไปเกิดเนาะตกค้าง
ครับ
ครับบาดนี้ไปศาลแม่ฮันนี่ วันอาทิตย์ก่อนๆนี่น้องพุทโธนั่งสมาธิบ่แม่นบ่ครับ
ครับ ผมนั่งสมาธิครับ
นั่งสมาธิไปหาแม่ฮันนี่เนาะ
ครับ
แม่ฮันนี่บอกเลขอยู่เด้เนาะรอบก่อนๆน่ะเนาะ
บอกครับ
ครับผมเพิ่นบอกตัวใดล่ะครับน้องพุทโธประทา FC เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่
แม่ฮันนี่ครับเพิ่นย่างมาหาบอกเลข790ครับ
790
ครับ
ครับผม
เลขสองตัวกะ38ครับ
เลข2ตัว38เนาะ
ครับ
ครับผมก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับน้องพุทโธลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เลข เจ้าแม่ฮันนี่โอ้ยบ่แม่นเจ้าแม่แม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมเนาะแม่ฮันนี่เพิ่นบอก790เลข2ตัวนั่น 38บาดนี้น้องพุทโธมาทำพิธี
ครับ
สวดทรงดวงวิญญาณจับดวงวิญญาณอยู่ที่สุสานเจกเนาะ
ครับ
ได้เลข3ตัว423เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมกับเลข2ตัวครับ54ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเพราะว่าน้องพุทโธเพิ่นไปแต่ละหม่องแต่ละบอนนี่เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอาจจะให้ตัวเลขบ่คือกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับท่านผู้ชมประทา FC ฝันเกี่ยวเลขชุดนี้ตัวนี้ไปเทียบเบิ่งใส่กันว่าใกล้เคียงก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับ FC เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมมีหยังอีกบ่ครับน้องพุทโธเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
ก็บ่ค่อยมีครับ
ครับโอ้ยมีเนาะครับก็บ่เป็นหยังครับก็บ่เป็นหยังให้น้องพุทโธไปหาทีมงานครับผม กราบขอบพระคุณที่หลายครับน้องพุทโธสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับไปแล้วครับท่านผู้ชมย่างไปสุดแล้วครับนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่ก็สิจดตัวเลข ให้ FC ไว้แคปหน้าจอครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องพุทโธเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็แคปหน้าจอไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับงวดวันที่1เมษายนพศ2566ครับ ไปบุกศาลแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมเนาะแม่ฮันนี่มาหาครับท่านผู้ชม บอกเลข3ตัวนี่790 790เลขล่าง2ตัวครับเลขล่าง38 3883ก็กลับกันไว้จักหน่อยครับท่านผู้ชม ล่าสุดเป็นโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมล่าสุดโค้งสุดท้าย มาบุกสู่ศาลเจกศาลจีนครับท่านผู้ชมเนาะ ผีเจกผีจีนเพิ่นได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเนาะครับท่านผู้ชมสวดทรงดวงวิญญาณครับ บอกเลขทันทีครับท่านผู้ชม เลข3ตัวบน2ตัวล่างเนาะครับเนาะของน้องพุทโธครับท่านผู้ชม4 2 3 4 2 3ครับท่านผู้ชมเนาะกระตัดเลนจักหน่อย42หรือว่า23ก็ได้ครับท่านผู้ชม ส่วนเลข2ตัวนะครับเป็นตัวเลข5454ครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับสำหรับคลิปนี้เบ้าแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับเดี๋ยวเบาแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ